ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านควนยวน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง
เด็กๆ รู้จักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไหมคะ และมีชื่อว่าอะไรคะ นโยบายของท่านรัฐมนตรีมีอะไรบ้างคะ
ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำค่ะ ทำดี ทำได้ ทำทันที
เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
Anyway anytime.
สุขาดี มีความสุข
หลังจากที่มีนโยบายเรียนดีมีความสุข มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
เราพูดถึง รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ จากนโยบายท่าน ที่ได้มอบหมายไปยังโรงเรียนต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ยได้บริหารจัดการคล่องตัวขึ้นนะครับมีการจัดสรรบุคลากรในส่วน นักการภารโรงจัดสรรในส่วนของ เงินอาหารกลางวันแก่เด็กขยายโอกาสนะครับแล้วก็ ในการอำนวยความสะดวกสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ ต่างๆเข้ามานะครับทำให้โรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดแล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่เด็กได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ตามที่บอกว่าเรียนดีมีความสุขได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับผม
หลังจากมีนโยบายเรียนดีมีความสุข มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
มีการยกเลิกเวรครูอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้เกิดความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินของคุณครูค่ะ
หลังจากมีนโยบายเรียนดีมีความสุข มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
อ๋อครับอ่าก็หลังจากที่ได้มีนโยบายเรียนดีมีความสุขก็ มีการปรับเปลี่ยนวิธีการประเมินวิทยาฐานะให้ ง่ายสะดวกและก็รวดเร็วนะรู้ผลได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับก็ก็ก็ส่งผลดีต่อครูและก็บุคลากรทางการศึกษาครับ